ครับทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหน่อยเด้อ หลังจากมาแต่บ้านบ่าวสุกเดี๋ยวเนาะพี่น้อง บ่ทันได้พักสามารถก็ได้นอนเฮือนมื้อเดียวเนาะพอดีเจดอนก็แชทมาว่ามาเด่นน้ำแน่เนื่องจากว่า ไอ้วิกบ่อยู่เนาะทุกคนไอ้วิกเพิ่นไปกรุงเทพไปถ่ายคลิปบ่เออดอน
ไป
ไปเวียกแล้วนะเนาะ
แม่นไปหลิน
พอดีเจดอนเพิ่นก็อยู่เฮือนผู้เดียวเนาะพี่น้องี
ด
บ่ได้เห็นเพิ่นดนแล้วพอดีก็
อยู่ผู้เดียว
แซดใส่ซะหน่อยมาเด่นน้ำซะหน่อยก็ขี่มาแต่พูดมาไกลๆเนาะ
รถจักรมาฝนตกอีก
พอดีฝนห่ำตอนสิเข้านี่ฝนมันแดนเพิ่นฝนมันแดนกายนี่เห็นวันเสาร์แล้ว
แม่น ข้าวเลย
เพราะว่านิต้าวันด้าก็ไปโรงเรียนเนาะพี่น้องเออดอนเพิ่นอยู่เฮือนผู้เดียว
จักหน่อยจึงสิไปหับ3 โมงปลายไปหับ
3 โมงเฮาก็สิออกไปรับบรรดานิต้าเนาะพี่น้อง ใกล้เติบเด้อเขาขี่มาเขาบ่ได้ขี่ไวดอกเขาขี่ค่อยๆมา
ไกลเด้อ
บ่สิชวนน้องรัดแต่เพิ่นขอยย้านเพิ่นบ่ทันตื่นเขาเลยออกมาเลยซะ เขาย้านตำรวจสิตายย้านมันมีตำรวจ
ฝนตกบ่มี
นั่นแหละพี่น้องนี่แหละ มาเด่นกับเจดอนมื้อนี้
จักหน่อยไปหับเล็กน้อย
โดนแล้วเนาะบ่ได้ถ่ายคลิปจ้ะจักเดือนเลย
บ่มีคน
จอยจอยเนาะ
ซ้ำเก่า
บ่จอย
บ่มีคนเบิ่งข่อยถ่าย
เบิ่งคือเก่าหั่นแหละ
บ่มี บ่ขึ้นฟีดบ่มีคนเบิ่งข่อย
มิดเนาะมาบัดนี้เป็นบรรดานิตาบ่อยู่ไอ้บิ๊กก็บ่อยู่พี่น้อง
มีคนเดียว สอง
เออเทิงเมื่อแล้วบ่เออเทิง
เบิ่งหนังคนเดียว
เออเทิงเมื่อแล้วบ่
แม่น
เอ้ามื้อซืนนี่เห็นเพิ่นไปสเปคบ่หรือไปเทคบ่ เห็นอันนั้นถ่ายลง
แม่น
เอื้อยเออเทิงโอ้ยเอื้อยอันนั้นเออตู้แล้วถ่ายสตอรี่ลง
ไอ้ตู้ แม่นไปนะเฮ้ย
เดี๋ยวจักหน่อยอีก3 โมงเนาะทุกคนเฮาสิไปรับบรรดานิต้าจ้า เอามาหอนเฮือนเจดอนเด้อฝนห่ำหัวเนาะพี่น้อง อีกอันนั้นมื้อนี้วันที่เท่าไหร่วะเออดอน
ที่23บ่คือ24วะ
น่าจะ23 24บ่วะ
24
เออ ยังอีก
หลายมื้อเลย
24 25 26 27 28 29 30ยังอีก6มื้อเนาะก็เป็นมื้อประกาศผลมื้อ final ของอาริต้าเนาะทุกคน
จะไปบ่จ๊ะ
ไปนะเฮ็ดจะได้
เยอะ
สิไปก็ไปเพิงสิติดรถไปนำดาวเพราะว่าไอ้เพิงเพิ่นสิขึ้นเมื่อเดือนมื้ออีกแหละ
อื ม อืม
เดือนเป็นมื้อวันที่29เพิ่นว่าเขาชวนเพิ่นไปวันที่ 28บ่เพิงเพิ่นไปบ้านบ่รอนเมื่อวานนี่เขาเบเพิ่น
เราเพิ่งอยู่นี่เนาะ อืม
ผู้ดีวันที่30เนาะทุกคนตอนนี้ก็สามารถโหวตได้เด้อพี่น้องผู้ใดเป็น FC ผู้ใดอยากซอยอยากโหวตอยากเป็นกำลังใจอาริตาฝากไปโหวตให้เพิ่นเด้อพี่น้อง PJ04
เขามีแต่ก ดใจกดไลค์คอมเมนต์แล้ว
แล้วมีอยู่อันนั้นมีอ้ายกับเอื้อยเพิ่น อันนั้นอยู่ ต่างประเทศน่ะเพิ่นโอนเงินมาให้แบบทางหั้นเขาโอนบ่ได้เด้
อื
เพิ่นก็ผ่านสาวน้อยให้โหวตให้สินะข้อยบ่ทันได้ถ่ายคลิปซ้ำเดี๋ยวมื้อแลงนี่เดี๋ยวสิถ่ายคลิปโหวตเงินให้อาริตา
ม อืม อืม
500,000
เยอะ
เดี๋ยวมื้อแลงสิสาวน้อยสิโหวตกับน้องรัฐเนาะพี่น้อง
มาจากเนี่ยหลายอันจ้ะ
แม่ตอนนี้อาริตาหัน ติดท็อปหาเลยดิในหาคนเพิ่นอยู่หนึ่งในหันว่าซั่นซะเขาเอิ้นรางวัล Popular
อืม
รางวัลแบบอันนี้
เอาขนม
จักได้เท่าใด ไปพี่น้องเดี๋ยว อีกจักหน่อยพุ่นแหละเฮาจะสิออกไปรับนิตาวันดา เบ๊ะ
หาซื้อเนี่ยมาเห็ดกิน
บายดีเบ๊ะ บายดีแน่บายดีนะมามือหาบายดีบายดีเออมันดีใจอีกเฮ้อเฮ้อ
เด็กก็เงานะติดแม่
เออ
นั่งหัวขาด
เฮ้ยโจทย์ พ่อก็บ่อยู่นะ เบ๊ะเอาพี่มาเอาพี่มา คือวันหน้าดีเข้มเบ๊ะตอนนี้เฮาก็มาฮอดโรงเรียนแล้วจ้ามาหาบันดากับนิต้าเด้อพี่น้อง ไปกับเจดอนเฮาบ่เอิ้นว่าบันดานิต้าบ่ให้เขาเอิ้นให้เนาะให้สาวครูเอิ้น
แม่ คันเขาเห็นหน้าข่อยเขาก็ฮู้
เด้พี่น้องอันนี้เป็นโรงเรียนนิต้าเด้อ อันนั้นคลิปนั้นสาวน้อยเคยมาหับอยู่ตอนนั้น
เฮียนของเปา
สาวน้อยมาหับกับเบาคำศรี
แต่ก่อนวันดาเฮียนปีกายนี่วันดาเฮียนอยู่นะแต่ตาเฮียนอยู่นี่คือกัน
เออ 3-4 โมง3 โมงปลายเขาก็มาหับดุเขาคือกันเนาะอยู่นี่เนาะ โอ้ไปจอดอยู่พุ่นไปร้อน นี่โรงเรียนอนุบาลประถมแสงอรุณเด้อทุกคน เด้ผู้ประกาศชื่อเนาะเดี๋ยวสาวน้อยสิลงไปเองไปรอนท้ายอยู่รถนี่แหละเจ้า มันคือสิตื่นเนาะวันด้าเนาะวันด้ากับนิต้าบ่ฮู้ว่าสาวน้อยสิมาหับเด้อพี่น้องเขาเฮ็ดจังไดนี่
แม่น เออนั่นแหละ <laughs> โอ้ย
ฮอดแล้ว สวัสดีเนี่ยครูอันนั้นเอาเอิ้นนิต้ากับวันด้าให้แหน่
เอิ้นแล้ว
วันด้า คือสาวคู่แล้วบ่
ดูสักครู่ก่อนไปดูสักครู่ก่อน มีมืออยู่อ่ะ จักขนมมันจะมี
ขอบใจหานิต้าก่อน สบายดีเนี่ยดิ เออเขินกล่องอีบ่ สบายดีของมาหับจะได้อยู่นี่
ข้อยอยากกินขนม
มา เนี่ยเอาเงินก็แม่เจ้าก็ติเอา
เดี๋ยวบ้ามาอยู่ในห้องเรียน จะค่อยมาอยู่
มาเขาเคยมาหับเจ้าเด้
บักเบ้
เด็กขนมกับบันหน้าติ่มกินกับน้องหัน ยังสิไปอันนั้นอยู่
ไม่ใช่
สิเฮ็ดพัดอันนั้นกินพัดขี้เมา หรือว่าสิเฮ็ดหม้อห่อ เอาของเงินนำแม่ติข่อยบ่มีข่อยมีแต่เงินโอน ข่อยอยากกินขนมเพิ่นว่า
มีอยู่
เย้ เย้ วันดาจะบ่ตื่นหน่อยบ่
เออ
จะบ่ตกใจบ่ว่า
มือจะคือเปื่อนแท้ละ
ข่อย เพิ่นอายเด้อในดอน
ตาเอาย่อมาเบื้องนี้นะจ๊ะ
สบายดีนิดดี
สบายดี
โอ้ยแขวม่วนบ่เขาโรงเรียน
มัน
มีผู้สาวงามอยู่บ่
บ่มี
บ่มีบ่โอ้กู
มี สองสามคนค่ะ
จะมักจะมีหมู่ชื่อหยังแหน่หมู่เจ้า จื่ออยู่บ่
เออตือฮัตตี้ตัดตือ
ตืออาตี้
ตืออาตี้กับตือหยัง
เควิน
เควินบ่โอ้
เควิน
ชื่อหล่อเนาะ
ตาอยากกินหยังตา
ฮะ
อยากกินหยัง
อยากกินตำ
โอ้ตามอยู่ไส
หันไม่ไอซี มันต้องเขาใส่เสื้อข้างใน
บ้า นิต้า จะใหญ่ขึ้นเนาะ จะสูงหั่นนะ
เออเคยไปไง
เขาบ่ได้ว่าละตุ้ยได้กระดอนจะฝ่าว่าแต่ว่าจะใหญ่เป็นสาวหั่นน่ะว่าสูงขึ้นหั่นนะเขาบ่ทัน
เคยไปไงคืน
มันน่าก็ใหญ่มันน่าก็สูงคือกัน
มึงเนี่ย
ป้า หล่ออีกวันน่ะแต่ว่าแขวยังมันปรุงเนาะแขวโอ้ยน้ำลายเฮ้ย
แม่ลูกใส่เสื้อน้อย
ม่วนบ่ไปเฮียนม่วนบ่
ม้วน
สาวตัวดีงามบ่สาวครูตัวดี น้องงามบ่
งามเฮ้ยรถซ้ำ
จะมันล่ามักเลยบ่
มึงงานรถ
มานี่สิถามนี่มานี่
มึงงานรถซ้ำกัน
โดยข่อยถามจ้ะสาวหน่อยกับครูตัวดีไผงาม
บอกน้ำหน่อยก่อน
ข่อยกับครูตัวดีไผงาม
<laughs>
โอ้คือเถิงแต่เนาะ ไผงาม
ละตัวใดวะ
เลือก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 สาวหน่อยกับครูตัวดีไผงาม
โอ้ย
ให้เลือก
ต้องคือดูเลย
ว้า
ข่อยเด้ ข่อยคือบ่เลือก ข่อยบ่งามบ่ซะ
อยาก แต่ปากนั่นตะกันอ่ะ
งามจะคือบ่เลือก
โอ้
คนละแบบ
ข่อยจะคือบ่เลือกข่อย ตายเลือกครูตัวดีก็ดอนเออข่อยสิบ่บอกกับเจ้า
เสร็จ
จะบ่เลือกข่อยบ่ข่อยเครียดแหละ จะก็เลือกข่อยติ
น้ำมาจองหน่อยเหลือกหน่อยสิ
ข่อยเลือกข่อยติ
ตีเหลือจะอะไร
เออ
เราต้องคนไป
เออเลือกต้องต้น
เอา
โอ้ยเหลือกสองคน
เลือกไผใจก็เจ็บเนาะ
เหลือกสองคนก็พอมึงบ่
เออบอย โอ้ยมันน่าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย เพิ่นเลือกสาวคู่เพราะว่าสาวคู่เป็นคนสอนเพิ่นสาวคู่ตุดีแล้วงามเนาะพี่น้อง
เอาแม่เอาแม่เอาบัวเอาแม่
สักครู่เพิ่นก็ซ้ำซะหน่อยแหละรุ่น
หมู่เดียวกันกับสาวน้อยเนี่ยบ้านเดียวกันนี่แหละเรามาสอนอยู่นี่
เอาเบีย อันนี้เอามา
ดูพอกี้ไม่เพ่ง
เด้อ
ป้าพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิ พากันไปใส่กรอบไปเวอยู่บ่นี่
กินตำ
นิต้าอยากกินตำบ่
ตาเพิ่นอยาก
คอยสิตากุ้งเด้อแม่เด้อ
กุ้ง
ไปเวกินตำสม
แม่ลูกสิตากุ้งเด้อ
ไปซนๆอยู่เนาะพี่น้อง
ตาคือพุดดิ้งเลย
จ้ะ นี่ทุกคนตอนนี้เฮาก็มาฮอดทานตำสมแล้วสิไปตักก่อนบ่
Yes sir
มาทางพี่
ทางนี้ติอุ้ย
มาด้า ไปไปย่างย่าง
มันลาตื้อจีจี้
อันนี้เป็นหาดตำสมอุ้ยไปตะหักเว้ย
จีจี้
ชื่อว่าจีจี้
จีจี้
ซื้อคือผู้สาวเก่าวันดานี่
จีจี้จีจี้
จีจี้
ไปตีย่างย่างไปไปไปบ่น่าจะครบจ้ะ
มันมา
โอ้ยเย่ ยา ยาเย่
สิไปตักกุ้งก่อนบ่
ไปตักกุ่นกอง
เขามีแล้วบ่ตากุ้ง
สิไปตักกุ่นลอง
เดี๋ยวเฮาสิพานิต้าไปตักกุ้งก่อนเนาะพี่น้อง นิต้า เขาเปิดอยู่อันใด
มันก็เปิด
บอนตักกุ้งมีอีบ่
โอ้ไม่ทางนาแล้ว
ทางหน้าบ่
ยาถาม
ไปยัง
ไม่ใหญ่อัน เรียนใช่แล้ว
สบายดี ไป ป้าคนหลายดีพี่น้อง อันนี้เป็นอาหารตำสมดังปากเสเด้อ ปะยัง ใส่บอนตักกุ้ง
หาบุญ
บ่มีมื้อนี้ เขาเราก็บอกอยู่ ไปนั่ง ไปนั่นน่ะ บ่มีสำน้องพี่น้องมื้อนี้ตักกุ้งบ่มีจ้า นั่งอยู่ไส ผู้ไปนั่งอยู่พุ่นไป
นั่งดูนี่
นั่งนี่บ่
บอนะ
มาด้าเอาพี่ด้า สิเป็นยากก็จักสินั่งไส
นี่เลยนั่งอยู่นี่ก็ได้บนนี้ก็ได้บนนี้ก็ได้ บอที่นั่งนี่เอา
ใส่ นี่มานี่มา
นี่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 
นี่
บอ
ไอ้ บอกว่าพี่ นั่งนี่แหละ
พี่ตาคนจีนนั่งค่ะ
ห่างตาหน่อย
จะไปเอาตังค์มา
นั่งน้ำกันนั่งน้ำกัน
โอ้ยอันนี้
ตีกันเด้อพี่น้องหยาดกันอย่างนั่งข้างสาวหน่อยพนด้านั่งหันแหละจะน้อยๆไปนั่งน้ำ เขียดบ่พี่น้อง เขียดเด้อเฮาพี่มานั่งกับสาวหน่อยมาซะ มาขอสาวตังพี่มาซะ มา ยับไปนิต้าเดี๋ยวรอนเคลียร์อะไรกันนะ
โอ้โอ้
เพิ่นยังนั่งข้างคอย
ไปนั่งหันหน้าไปเมชินางก็บอกเบะไป
มา หน่อยเสียดให้นะ
ไป
ยับไปนิต้ายับไปอีกหน่อยนึงให้น้องเนี่ย อันนี้ก็พ่ออันนี้เลยนี่
ไปแต่บอกเบะนะ
อันนั้นไม่สั่งแล้ว
เดี๋ยวดีนั่งกัน
แม่ให้บอกเบะนั่งนี่ ไปนั่งข้างนั้น
ตายเลย คือร้อน น้ำมันกว่าถือกันเนาะ
มาหน้าไปนั่งเบอร์หน้าข้าสายแม่จะเอาเบะนั่งข้างนี้
แม่หน้ามานั่งพี่ไหม นะ
แม่อยากกินตำสดตำหมัก อยากกินตำลวกทะเลดิบมันบ่มีเด้อ
บ่มี
มีจะกระสั่งเขา ตำเนื้อทะเลเอาตัวดิบ เดี๋ยวเขาสั่งอาหารกันนะพี่น้องโอ้คนได้ดีมื้อนี้
อันนี้เด้ตำปูสด
มาแล้วทุกคนจะสั่งตำปูม้าบ่
เมียนภาษาอย่างตำ
ตำกุ้งสดปูม้า
ไม่มี
มันน่ากินข้าวผัดบ่
มีหับปูน้ำ
เมียน
ข้าวปูว่าแม่นข้าวปูแล้วข้าวปู
น่าหากินนะ
มันน่าคอยเป่าในเด้อคันจะสิสดเด้อ
โอ้ยยา
คนร้ายแห้งพี่น้องนี่หานแม่ใหญ่ซีปากเสเด้อผู้ใดอยากมาซิมมาแวะมาซิมได้
หลายแห่งนะตาหน่อย
แม่นคนร้ายแห้ง ตาหน่อยเขาน่าจะเป็นต่อไปบัดใหญ่ๆคือจะก็เป็นนักรีวิวคือพอจ้ะ
อื่นเนาะ
นี่เต็มเมืองนี่ก็เต็มพี่น้อง เต็มเบิดเลย คนร้ายแห้ง
จักอยู่เทิงนะอยู่เทิงนะอยู่ห้องป่านะ
อิหยังเกาะ บอกไหม
ผู้บอกอยู่เทิงป่าผู้บอก
โห โอ้บ่ได้กินเฮิงนะแม่ใหญ่ซี
เออค่อยเตือบอก
โดย
ตัวเจ้าขึ้นไป เทิงนะ
เทิงฟ้าอันบ่
แมน
เขายังบ่ทันเคยขึ้นไปจักเทื่อจะเคยไปใช่บ่
เฮ้ย
ไปกับไผ
ตะพอบี
ไปขึ้นเทิงฟ้า
โอ้
มาพี่น้องโอ้ยกุ้งสดกุ้งสดตัวใหญ่ๆ
ยังบ่
อืม
ก็เลยตัวแสวเหมียวอยู่ โยเย่ อาเตอ
กระวันก็เผ็ดแท้
บ่ได้บอกว่าเผ็ดบ่เผ็ด
สมแล้วนัว
เผ็ดแห้ง เผ็ดเนาะ หอยนางรม นี่ตาสุดหัวใจเลยเนาะ ถ้ามิดว่าสิไป ตักกุ้งหั่นแหละ
นะ
กุ้งสดคือ
เขาบ่ได้มา
อะ ของไผของมัน มา
ไอ้แม่
เอา จะเสื่อมให้
เผ็ดแห้งไอ้เด้
อืม
เนาะ
อืม
อยู่
กินไหมว่ามันได้กินบ่ได้เนาะเรื่อง เผ็ดมากทุกคน ตายกินเผ็ดได้เฉย อันนี้ ยำหอยนางรมพี่น้อง
มีคนทำร้ายคนคนกำลังทำกำลังมา
เตือนมันเนี่ย
เตือม
แป๊บนึง
มันมาเสื่อมในเตือม
แป๊บนึง
ยาโจบะเยโจ บะเย
เผ็ดหลาย
อืม เปิดด้วยไฟแล้วนะ
ฮะ
เปิดสิ
มันเปิดมาเป็น
เป็น
บ่เป็น
ทำมาคนร้ายขนาดเนาะพี่น้อง
ได้แล้ว
อ่ะเปิดไวไฟ
อ่ะมันได้แล้วมันเขา
แซ่บบ่นิต้า
เอง
ชอบมาก
อร่อยไหมคะ
แม่ถามว่าแกไปไหน
<laughs>
เบเบ้กินเบเบ้กิน
โอ้ เผ็ดมากทุกคน
เบเบ้ เบเบ้เบเบ้เบเบ้ เบเบ้
อย่าห้องแห้งนี่นะ
บ่ต้อง บ่อายเขาบอก
อายเขา
ผู้สาวหายเลย
เบเบ้ เบเบ้
น้ำซุป
ที่นี่โทษเปิด
แบแบ แบแบ
อืม
แบเอ้า
ทั้งเผ็ดทั้งหอด ตัดผ่ามันตอนนี้จ้า ตอนนี้เราก็กินอิ่มแล้ว ตอนนี้เรากำลังสิกลับบ้านบันดา
ใช้แล้วจ้า
นิต้าอิ่มอยู่บ่
อิ่มแล้ว มันจะอิ่มนะจ้า
เล็กๆอิ่มแล้วพี่น้องมันได้กินน้อยเดียวนึง
เออขอกินอะไร
เราก็สิไปเล่นกับไอรอนต่อเนาะอยู่เฮือนซะหน่อยเอารถไปเองเด้ เพราะว่าฝนตกนี่จักข่อยย้านฝนห่ำข่อยรอข่อยมาข่อยมาดีแต่ข่อยมีอยู่เสื้อแขนอันกันนมข่อย เสื้อกันฝน ไงในบ่รถ ไปทุกคนคลิปนี้เฮาก็สิเอาไว้ส่ำนี้เด้อ ขอมุกเข้าใจเบิดสุผู้สุคนเด้อที่ติดตามซะหน่อยแล้วก็ support แล้วก็เบิ่งคลิปโฆษณาให้เนาะจะได้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญที่สุดก็คือเบิ่งโฆษณาให้สาวหน่อยนี่เด้อพี่น้อง พบกันใหม่ EP หน้าหรือว่าคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายบันด้าบ๊ายบายเนี่ย
บายบาย
เย้ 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 คุณ